สวัสดีครับ พบกับรายการโค้ชชีวิต รายการดีๆมีสาระเพื่อทุกๆชีวิต วันนี้ผมมีหัวเรื่องพิเศษที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์เราทุกคน และอยากจะให้ท่านทุกหลายได้คิดทบทวนถึงเรื่องนี้กัน ทำไมมนุษย์ถึงมีความแตกต่างกัน บางคนมีแต่ความสุขสบาย ร่ำรวยเงินทอง หล่อสวยรวยฉลาด ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองมีกำไร ไปที่ไหนมีแต่คนยกย่อง ขณะที่บางคนมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความลำบากยากจน ขี้เหร่โง่ ไม่มีความรู้ มีแต่ความเจ็บป่วยอ่อนแอพิกลพิการสารพัด ทำอะไรก็ล้มเหลวขาดทุน ไปที่ไหนก็มีแต่ผู้คนดูถูกเหยียดหยาม อะไรล่ะครับที่เป็นสาเหตุ อะไรล่ะเป็นปัจจัยที่เกิดความแตกต่างในชีวิตมนุษย์เราเช่นนี้ ทุกคนทุกท่านก็คงอยากรู้คำถามและคำตอบเหล่านี้กันใช่ไหมครับ คำตอบที่อธิบายเรื่องนี้ให้เราได้ มีมากมาย มีหลายท่านพยายามค้นหา ตลอดเวลาที่ผ่านมาไหนร้อยหลายพันปีที่ผ่านมา ก็มีทั้งนักปราชญ์บัณฑิต มากมายในโลกพยายามหาคำถามและคำตอบเรื่องนี้ให้เรากัน บางท่านก็พูดว่ามันเป็นธรรมชาติ มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าผู้สร้างโลก สร้างมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายกำหนดมาให้แต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกัน ตามหน้าที่ตามชนชั้นวรรณะและความเป็นอยู่ บางคนท่านก็บอกว่า ให้กำหนดมาเป็นเจ้าคนนายคน ให้เป็นกษัตริย์ ให้เป็นขุนนาง ให้เป็นเศรษฐี ให้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นดารามีชื่อเสียง เป็นคนแข็งแรง แต่บางคนท่านกำหนดให้มาเป็นยาจก เป็นคนยากจน เป็นข้าทาสบริวาร เป็นชาวนาชาวไร่ผู้ใช้แรงงาน เป็นคนอาภัพเจ็บป่วยตลอดกาลนาน ถ้าคิดดูไอ้คำพูดแบบนี้มันฟังแล้วมันพระเจ้าไม่แฟร์เลยนะครับ ใช่ไหมครับ มันดูแล้วมันไม่ยุติธรรมกับมนุษย์เราเลย และแล้ววันหนึ่งก็ได้มีมหาบุรุษเอกของโลก ได้บังเกิดขึ้น และได้เป็นค้นพบความจริงที่ว่าอะไรเป็นสาเหตุและอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด อันนี้แหละครับที่ผมอยากจะชักชวนทุกท่านติดตามในเรื่องนี้ สิ่งที่ท่านค้นพบและนำมาถ่ายทอดให้มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้เข้าใจความจริงของชีวิตที่ถูกต้องแบบมีเหตุและผล อยากรู้ไหมครับว่าท่านนำความรู้ความจริงอะไรของชีวิตมาให้เราทราบกัน ท่านพบว่าไอ้ความแตกต่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้น เกิดจากการกระทำของตัวเราเอง ไม่ใช่ใครเป็นผู้กำหนด ทุกอย่างเกิดขึ้นจากตัวเราเองที่สะสมกันมานับจากอดีต มากมายนับภพนับชาติไม่ถ้วน แล้วก็มามีผลกระทบกับในปัจจุบันชาติ ต่อเนื่องถึงอนาคตชาติ โดยมีตัวแปรสองสิ่งที่จะช่วยสร้างแรงดึงดูดและขับเคลื่อนผ่านเข้ามาทางใจของเรา ให้เกิดการคิดเกิดการพูดและกระทำออกมาทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดี สองสิ่งที่ว่านั้นก็คือ พลังฝ่ายบวกและพลังฝ่ายลบ การทำหน้าที่ของสองพลังนี้มีความแตกต่างกัน ถ้าท่านอยากทราบรายละเอียดโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ